สวัสดีค่ะบอผานะคะ พบกันกับแชร์สูตรสไลม์พี่พาไม่ได้อัดคลิป 2-3 วันนะคะกล้องเสียนะ จะเห็นว่าคลิปที่แล้วอ่ะมันขมุกขมัวมาก คลิปนี้ก็ยังตั้งกล้องไม่เป็นนะคะ ต้องขอโทษด้วยเนาะวันนี้เป็นของน้องอะไรและสูตรอะไรนั้นตามดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อข้าวฟ่างนะคะหนูมาแชร์สูตรสไลม์ค่ะ ขอหลายคลิปแล้วแต่ไม่เคยได้เลย คลิปนี้ขอเธอนะคะ สไลม์ของหนูชื่อว่าชีสบอลนุ่มนิ่มค่ะถ้าไงเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ เอาน้ำใสนะคะ น้องบอกใช้กาวอะไรก็ได้ สีอะไรก็ได้พี่พาใช้สีเหลืองเนาะเพราะว่าอยากให้เป็นแบบชีสบอลค่ะ ดินน้ำมันค่ะ พี่พาใช้ดินเบานะคะ สบู่เหลวบีไนท์ค่ะ น้ำยาล้างตา อุปกรณ์มีแค่นี้เองเห็นไหมน้องใช้น้ำยาล้างตาเป็นน้ำยาทำสไลม์ก็ได้นะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกน้องบอกว่าให้ใส่กาวลงไปถ้วยนะคะ พี่พาใช้1ช้อนตวงแล้วกันเนาะใส่กาวเข้าไปค่ะ ทำแค่นี้พอแล้วเราก็จะใส่สีเหลืองโอ้ยสีเหลืองเลอะอะใส่สีเหลืองลงไปค่ะ สัก2หยด จากนั้นนะคะก็คนให้เข้ากัน ใส่บีไนท์ลงไปค่ะ นี่ค่ะพอเราคนเขาเข้ากันเสร็จแล้วนะ เราก็ใส่น้ำยาล้างตาลงไป ถ้าเรามีบีไนท์มีลักอย่างเงี้ย มันจะทำให้จับตัวเป็นก้อนนะดูนะ แล้วสรุปไม่จับพี่มาหน้าแตกดังเพ้ง <laughs> เป็นแหมก็เตรียมกันมาแล้วปะหรือไง ก็ลองทำแล้วเป็นอยู่ นี่โอเค โอเคโอเคโอเค นี่นะทุกคนเราก็ทำให้เขาจับตัวเป็นก้อนแล้วเขาก็จับตัวเป็นก้อนประมาณนี้นะเหมือนไข่เจียวเลยไม่เหมือนชีสเลยเหมือนไข่เจียวเอาเหมือนอยู่ในยืดอะโอ้เหมือน เราพักเอาไว้ก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเล่นกันทำง่ายมากแค่นี้เองเสร็จแล้วนะ ใช้ดินน้ำมันค่ะแต่ว่าถ้าเป็นดินน้ำมันน่ะมันจะไม่ค่อยเข้ากับสลามนะมันต้องเป็นดินเบาทุกคนนี่น้องบอกว่าให้เอาดินเบามาปั้นๆนะคะให้เขาเป็นวงกลมก็คือว่าเราจะทำเป็นลูกชีสแหละเราจะทำเป็นอันนี้เป็นแป้งแล้วก็เอาชีสเข้าไปด้านใน แต่พี่พาคิดว่าทำแบบนี้ดีกว่าแบ่งไว้นิดนึง โอเคปะแล้วก็ทำให้เขากลมๆแล้วก็แบนๆอันนี้คิดเองนะไม่รู้ได้หรือเปล่า <laughs> แล้วก็ อันนี้กลมๆแบบนี้ใช่ปะก็หาอะไรมาเจาะเจาะเจาะโอเค เจาะให้เขาเป็นแบบนี้โอเคโอเค ก็ใส่ชีสลงไปค่ะแล้วเดี๋ยวก็จะเล่นเลยก็จะเป็นสลามเลยนะพี่พา โอ้โห จริงสิ <gasps> ใส่ชีสลงไปแล้วมันหนามากเลยใครเคยทำขนมบ้างบางทีมันเยอะไปอ่ะ <laughs> เยอะไปจริงเฮ้ยอันนี้เหมือนไข่เลยอะไข่ดาวไข่ดาวแน่นอน ไม่ใช่ชีสแล้วพี่พาเป็นไข่ดาว คือเราควรจะทำให้เขากว้างกว่านี้ กว้างกว่านี้ใหญ่กว่านี้ กว้างกว่านี้ใหญ่กว่านี้โอเคโอเคโอเค แล้วก็ อู้อู้อู้มันต้องอย่างเงี้ย <laughs> ขำอ่ะ ยังไงอะทุกคนดูดิ ทำไม่ได้แล้วอะ ชีสบอลชีสบอล โอเค ชีสก้อนนี้แตกนะคะคุณลูกค้ากรุณารอรับก้อนใหม่ค่ะ ก้อนนี้แตกค่ะ โอ้แตกจริงจังทุกคน ทาดา เราได้ชีสทอดมาแล้วค่ะทุกคน อะไรนะชื่อสูตรว่าอะไรนะชีสบอลนุ่มนิ่มอ๋อนี่มันนุ่มนิ่มมันเป็นชีสบอลนุ่มนิ่มดูความเยิ้มของชีสค่ะทุกคนนี่เหมือนไหมคะมาเดี๋ยวเราจะมาลองยืดชีสกันยืดเฮ้ยความรู้สึกเหมือนกินขนมปังชีส ยืดอู้ยืดมากทุกคน ยืด ยืดมากๆยืด ยืดสุดๆเลยทุกคนโอ้ ยืดมาก น่าเล่นน่ะคือเนื้อเขาไม่แบบ ไม่แข็งมากอะนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มอะทุกคน ยืด ยืดมากๆโอ้โห หนุบหนับหนุบหนับเลยทุกคนสุดยอดสุดโครย ใน เห็นปะ โอ้โหเนื้อยืดนิ่มมากทุกคน โอ้ยน่าเล่นอ่ะ โอ้ยฟินมากทุกคน <laughs> คือจริงๆอะพี่พาคิดว่ามันแบบเขาเรียกว่าไงอะง่ายเกินไป ก็เลยคิดว่าโอ๊ยง่ายเกินไปแบบนี้คือแบบจะได้แบบ10ไหมอะไรอย่างเงี้ยกลับกลายเป็นพี่พารู้สึกแบบอยากให้คะแนนน้อง10จริงๆค่ะทุกคนเอาไปเลยจ้ะหนู10ค่ะ คือมันดีต่อใจแล้วก็ไตจอดจีนะคะ ยังไงเธอก็ไปอยู่ดีนะคะว้าวดูเป็นไอศครีมเลยทุกคนไอศครีม ไปดูกันเลยค่ะวันนี้น้องถามอะไรป้าพากันบ้างตามไปดูกันเลยจ้าชีสยืดคือยืดมากเห็นปะดูความยืด ว่าไม่ได้นะจ๊ะยืดนะจ๊ะทุกคนไปดู Q&A กันพี่พามีแมวกี่ตัวคะตอนนี้น่าจะมีทั้งหมด7ตัว8ตัว 8 ตัวค่ะทุกคนมีแมว 8 ตัว
Okay.
พี่พาชอบกินอะไรมากที่สุดคะ พี่พาไม่ชอบกินอะไรดีกว่าไหม <laughs> พี่พาชอบกินทุกอย่างเลยอะ everything jingle bell ชอบมากชอบทุกอย่างค่ะ <laughs> ชอบกินทุกอย่างคำตอบนะคะ คำถามที่ 3 ค่ะ พี่พามีน้องชายสาวไหมคะ น้องชายน้องสาวเนาะไม่มีน้องค่ะมีแต่พี่นะคะ มีพี่ ที่เป็นพ่อแม่เดียวกันนะคะ อีกหนึ่งคนค่ะ ก็ห่างกันประมาณ 3-4 ปีได้ค่ะทุกคน แต่ก็ไม่ค่อยได้เจอกันเนาะคือแบบว่าช่วงอายุก็แบบห่างกันยาวเหมือนกันนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครอยากแชร์สูตรสไลม์ดีๆเด็ดๆอย่างนี้นะคะ ก็แชร์กันเข้ามาได้อีกนะคะถ้าไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน คลิปนี้ไปละค่ะ บ๊ายบายจุ๊บๆ